เอลิซาเบธบอกว่าเธอจะกลับมาใน4 ชั่วโมง วันนั้นเป็นวันวาเลนไทน์ในเมืองติฮัวนาและเธอ มีแผนเดทครั้งที่สองกับชายที่เธอเพิ่งเริ่มรู้จัก เช่นเคยเธอบอกครอบครัวว่าเธอจะไปไหน เธอยังส่งตำแหน่งของเธอให้พวกเขาเพื่อความปลอดภัย ในตอนแรกทุกอย่างดูปกติ แต่แล้วข้อความก็หยุดลง โทรศัพท์ของเธอเงียบไป รถของเธอหายไปอย่างไร้ร่องรอย และเมื่อถึงเช้าวันรุ่งขึ้นครอบครัวของเธอออกตามหา ไปทุกหนแห่งด้วยความหวังว่าจะพบร่องรอยใด ๆ สิ่งที่พวกเขาค้นพบไม่ได้เพียงแค่ทำให้หัวใจสลาย แต่มันยังเปิดเผยบางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่กำลังเกิดขึ้นในเมือง เพราะเอลิซาเบธไม่ได้อยู่คนเดียว และคดีของเธอเป็นเพียงจุดเริ่มต้น ดนตรี ถ้าคุณเป็นแฟนของเรื่องราวอาชญากรรมและการสืบสวน คุณจะต้องไม่พลาดหนังสือเล่มใหม่ของเรา The Ultimate Book of Serial Killers รวบรวม 180 คดีของฆาตกรต่อเนื่องที่น่าอับอายที่สุดในโลก วางจำหน่ายแล้วที่ Amazon คุณยังสามารถซื้อฉบับ PDF ได้โดยตรงจากเว็บไซต์ของเราเพื่อดาวน์โหลดทันที ลิงก์อยู่ในคำอธิบายวิดีโอและคอมเมนต์ที่ปักหมุด เอาละมาดำดิ่งสู่คดีของวันนี้กัน เอลิซาเบธ มาร์ติเนสเกิดเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 1996 ในเมืองติฮัวนา รัฐบาฮากาลิฟอร์เนีย เมืองที่ตั้งอยู่ติดชายแดนระหว่างเม็กซิโกและสหรัฐอเมริกา ในฐานะน้องเล็กสุดในพี่น้องเจ็ดคนรากเหง้าของเธอย้อนไปถึงรัฐเชียปัส คนที่รู้จักเธอบรรยายว่าเธอเป็นหญิงสาวที่ร่าเริงอ่อนโยน และผูกพันกับแม่ของเธอมาตาเซกาโรอาอย่างลึกซึ้ง มาตาไม่ใช่แค่แม่แต่เป็นที่ยึดเหนี่ยวที่ปรึกษาและแหล่งพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเอลิซาเบธ ในช่วงต้นปี 2022 เอลิซาเบธทำสิ่งที่ไม่มีใครในครอบครัวเคยทำได้มาก่อน เธอสำเร็จการศึกษาด้านการค้าระหว่างประเทศและธุรกิจจากมหาวิทยาลัยเอกชน นี่คือความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ และมันไม่ใช่จุดสิ้นสุดของความทะเยอทะยานของเธอ เธอฝันถึงการศึกษาต่อปริญญาโทเพื่อเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ ไม่เพียงสำหรับตัวเธอเองแต่เพื่อครอบครัวทั้งหมด ขณะวางแผนอนาคตด้านการศึกษาเอลิซาเบธยังบริหารธุรกิจเสื้อผ้าขนาดเล็กเพื่อเพิ่มรายได้ เธอทำงานเป็นนักเต้นในบาร์ที่ย่านโซนานอเตของติฮัวนา ย่านสถานบันเทิงยามค่ำคืนที่มักมีนักท่องเที่ยวและคนท้องถิ่นมาเยือน เช่นเดียวกับผู้หญิงหลายคนในตำแหน่งที่คล้ายกันเอลิซาเบธระมัดระวังตัวเสมอ เธอแจ้งครอบครัวทุกครั้งเมื่อต้องพบลูกค้า แชร์ตำแหน่งติดต่อสื่อสารและเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเอง นิสัยที่เกิดจากความระมัดระวังนี้จะกลายเป็นเส้นด้ายสำคัญในการพยายามตามรอยก้าวสุดท้ายของเธอ จากนั้นมาถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2022 วันวาเลนไทน์ เอลิซาเบธดูตื่นเต้น บ่ายวันนั้นเธอนั่งกินข้าวเที่ยงกับแม่ของเธอซึ่งจะเป็นมื้อสุดท้ายที่พวกเขาได้อยู่ด้วยกัน เธอมีแผนสำหรับคืนนั้นเดทครั้งที่สองกับชายที่เธอเพิ่งพบที่ทำงาน เขาเป็นคนอเมริกัน เอลิซาเบธเล่าให้พี่ชายฟังเกี่ยวกับเขายอมรับว่าเธอไม่ค่อยไว้ใจเขามากนัก แต่ก็อยากรู้จักเขามากพอที่จะให้โอกาสอีกครั้ง ตามปกติเธอสัญญาว่าจะติดต่อแชร์ข้อมูลอัปเดต และเปิดตำแหน่งของเธอไว้ บางรายงานระบุว่าพวกเขานัดพบกันที่บาร์อีกกระแสระบุว่าเธอไปรับเขาที่จุดผ่านแดนด้วยรถ SUV สีขาวของเธอ ทั้งคู่ไปรับประทานอาหารที่ร้านอาหารบราซิล และต่อมาไปที่โมเทลใกล้ชายหาดของติทัวนา เอลิซาเบธบอกครอบครัวว่าเธอจะไม่อยู่นานเกิน4 ชั่วโมง ในช่วงแรกของคืนนั้นทุกอย่างดูปกติ เธอยังคงแชร์ตำแหน่งข้อความของเธอทำให้ครอบครัวรู้สึกปลอดภัย พวกเขารู้ว่าเธออยู่ที่ไหนและอยู่กับใคร แต่แล้วการอัปเดตก็หยุดลง ไม่มีข้อความไม่มีการรับสาย ไม่มีสัญญาณเคลื่อนไหว ความเงียบที่ตามมานั้นไม่เพียงแค่ทำให้ไม่สบายใจมันทำให้ถึงกับชา ความกังวลของครอบครัวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ความเงียบที่ผิดปกติสำหรับคนที่ระมัดระวังและรับผิดชอบอย่างเอลิซาเบธกลายเป็นสัญญาณเตือนว่ามีบางอย่างผิดปกติอย่างร้ายแรง และเมื่อชั่วโมงผ่านไปความรู้สึกหวาดกลัวนั้นยิ่งทวีคูณ กลายเป็นจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่ไม่มีใครพร้อมรับมือ เมื่อหลายชั่วโมงผ่านไปโดยไม่มีวี่แววของเอลิซาเบธครอบครัวของเธอไม่รอช้า คืนนั้นด้วยความกลัวและความไม่แน่นอนพวกเขาเริ่มออกตามหาด้วยตัวเอง จุดแรกคือบาร์ที่เธอทำงานแต่คำตอบที่ได้นั้นหนาวเย็น เอลิซาเบธไม่ได้ไปทำงานในวันนั้น เพื่อนร่วมงานที่เริ่มกังวลเช่นกันให้ข้อมูลสำคัญ คือคำอธิบายโดยละเอียดของชายที่เธอวางแผนจะพบ พวกเขาบอกว่าเขาอ้วนมีผิวสีน้ำตาลอ่อน และมีรอยแผลเป็นจากสิวที่ชัดเจน เป็นลูกค้าประจำที่บาร์ไม่มีชื่อแต่มีรายละเอียดเพียงพอที่จะเริ่มตามรอย วันที่ 15 กุมภาพันธ์ด้วยความไม่มีข่าวและความหวาดกลัวที่เพิ่มขึ้น ครอบครัวติดต่อเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเพื่อแจ้งว่าเธอหายตัวไป แต่สิ่งที่พวกเขาเผชิญคืออุปสรรคที่คุ้นเคยนั่นคือระบบราชการ พวกเขาถูกบอกให้รอ 24 ชั่วโมงเพื่อยื่นรายงานอย่างเป็นทางการ ปฏิเสธที่จะเสียเวลาพวกเขาหันไปใช้โซเชียลมีเดียสร้างเพจแชร์รูปภาพขอความช่วยเหลือจากสาธารณชน แต่เหมือนว่าเธอและรถ SUV สีขาวของเธอหายไปอย่างไร้ร่องรอย วันที่ 16 กุมภาพันธ์การหายตัวไปของเธอขยายไปถึงรถที่หายไปด้วย การติดตาม GPS ของโทรศัพท์เอลิซาเบธเผยให้เห็นเส้นทาง ร้านอาหารบราซิลใกล้แม่น้ำจากนั้นไปที่โมเทลแล้วไปที่สวนสาธารณะ สัญญาณสุดท้ายมาจากโรงแรมใจกลางเมืองติฮัวนา พี่ชายของเธอรีบไปที่นั่นแต่พนักงานโรงแรมปฏิเสธการเข้าถึง ไม่มีเอลิซาเบธไม่มีรถ จากนั้นในวันพฤหัสบดีที่ 17 กุมภาพันธ์เพื่อนของเอลิซาเบธติดต่อมา เธอเชื่อว่าเห็นรถ SUV สีขาวของเอลิซาเบธ โดยใช้ประวัติ GPS ของรถครอบครัวตามรอยไปที่ถนนในย่านโซนานอเตของติฮัวนา ความรู้สึกหนักอึ้งครอบงำพวกเขามีบางอย่างผิดปกติ แม่และพี่ชายของเธอขับรถไปที่จุดนั้นทันที รถ SUV อยู่ที่นั่นแต่เอลิซาเบธไม่อยู่ พวกเขาเรียกตำรวจเจ้าหน้าที่และนักดับเพลิงมาถึงภายในไม่กี่นาทีและปิดกั้นพื้นที่ ความสนใจของพวกเขาเปลี่ยนไปที่ท้ายรถทันที สิ่งที่พบยืนยันทุกฝันร้ายที่ครอบครัวกลัว ร่างไร้ชีวิตของเอลิซาเบธนอนอยู่ในนั้นเปลือยกายในท่านอนขดตัว แสดงให้เห็นถึงร่องรอยความรุนแรง ภาพนั้นทำลายครอบครัวของเธอไม่มีคำพูดใดๆ มีเพียงหัวใจสลายความไม่อยากเชื่อและความเสียหาย สื่อมวลชนที่ได้รับแจ้งจากเครื่องสแกนของตำรวจเริ่มมาถึง ขณะที่กล้องบันทึกครอบครัวของเอลิซาเบธพูดออกมา ไม่เพียงเกี่ยวกับการฆาตกรรมของเธอแต่เกี่ยวกับความเงียบและความล้มเหลวที่เกิดขึ้นก่อนหน้า เกี่ยวกับระบบที่ไม่ลงมือเกี่ยวกับความยุติธรรมที่ล่าช้า เรื่องราวแพร่กระจายอย่างรวดเร็วปลุกความโกรธเคืองทั่วเมือง เพื่อนเพื่อนร่วมงานและคนแปลกหน้ามารวมตัวกันที่จุดเกิดเหตุ บางคนร้องไห้บางคนไม่อยากเชื่อทุกคนอยู่ในความโศกเศร้า และความจริงที่น่าสะพรึงกลัวเริ่มปรากฏนี่ไม่ใช่ครั้งแรก ตามที่พี่ชายของเธอบอกผู้หญิงคนอื่นๆ โดยเฉพาะนักเต้นและพนักงานบริการ ถูกฆาตกรรมในลักษณะเดียวกันในพื้นที่นั้น นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเอลิซาเบธแต่เป็นเรื่องของรูปแบบ และเป็นคำสัญญาจากครอบครัวของเธอ หากระบบยุติธรรมไม่ลงมือเมื่อเธอหายไป พวกเขาจะเรียกร้องคำตอบเมื่อพบเธอแล้ว ร่างของเอลิซาเบธถูกส่งไปยังหน่วยบริการนิติเวชเพื่อชันสูตรอย่างเต็มรูปแบบ ผลลัพธ์เผยให้เห็นภาพที่น่าสะพรึงกลัว ร่างกายของเธอมีบาดแผลจากการถูกตีหลายแห่งที่ใบหน้าหน้าอกและหน้าท้อง รอยลึกที่คอชี้ให้เห็นถึงการพยายามบีบคอ มีสัญญาณของการขาดอากาศหายใจจากการปิดกั้นทั้งปากและจมูก ผู้เชี่ยวชาญนิติวิทยาศาสตร์สรุปว่าสาเหตุการตายน่าจะเป็นการขาดอากาศหายใจจากกลไกผสม คำถามเกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศยังไม่มีคำตอบ รายงานเบื้องต้นไม่มีการกล่าวถึงเรื่องนี้ แต่คดีนี้ถูกจัดเป็นคดีฆาตกรรมหญิงอย่างเป็นทางการและเริ่มการสืบสวนเพื่อระบุและตามหาฆาตกร แต่โศกนาฏกรรมไม่ได้จบที่เอลิซาเบธ เพียง3 วันหลังจากการยืนยันการเสียชีวิตของเธอ ความสูญเสียครั้งใหญ่อีกครั้งเกิดขึ้นกับครอบครัว มาตาเซการโรอาแม่ของเธอเสียชีวิตจากอาการหัวใจวายกระทันหัน แม้ว่าสาเหตุอย่างเป็นทางการคือหัวใจล้มเหลว แต่หลายคนที่ติดตามคดีเชื่อว่าเป็นความโศกเศร้าที่ทนไม่ได้ หัวใจที่แตกสลายจนร่างกายของเธอไม่อาจทนได้ ขณะที่ครอบครัวฝังทั้งลูกสาว และแม่การสืบสวนเริ่มมีความคืบหน้า เจ้าหน้าที่จากทั้งระดับท้องถิ่นและรัฐเริ่มเปรียบเทียบคดีของเอลิซาเบธกับคดีอื่น ๆ ในพื้นที่ ความเป็นไปได้ที่น่าสะพรึงกลัวปรากฏขึ้นนี่ไม่ใช่อาชญากรรมที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว วิธีการฆ่าสะท้อนความคล้ายคลึงที่น่าสะพรึงกลัวกับคดีอื่น ๆ อีกสองคดี ที่เกี่ยวข้องกับหญิงสาวที่ทำงานในสถานบันเทิงยามค่ำคืนของย่านโซนา นอเต หนึ่งในนั้นคือคาเรนกอนซาเลสแม่วัย 27 ปีจากเวรากรูส วันที่ 30 สิงหาคม 2021 คาเรนนัดพบชายที่โมเทลเธอไม่เคยกลับมา ร่างของเธอถูกพบ3วันต่อมาในที่ทิ้งขยะท้องถิ่น แสดงให้เห็นถึงร่องรอยความรุนแรง คาเรนที่เพิ่งเริ่มทำงานเป็นนักเต้นและพนักงานบริการใช้ความระมัดระวังอย่างเข้มงวด พบลูกค้าผ่านการโทรศัพท์โดยตรงเท่านั้น ก่อนออกไปวันนั้นเธอบอกทั้งเพื่อนและญาติเกี่ยวกับแผนของเธอ แต่ถึงแม้จะพยายามตามหาเธอทันที มันก็จบลงด้วยโศกนาฏกรรม กล้องวงจรปิดจับภาพรถที่ชายที่เธอพบใช้ เพื่อนของคาเรนต่อมาระบุตัวชายจากวิดีโอเหล่านั้น แต่ที่น่าตกใจคือไม่มีการออกหมายจับชายคนนั้นยังคงลอยนวล จากนั้นมีแองเจลาคาโรลินาออคอสตาวัยเพียง 20 ปี วันที่ 24 มกราคม 2022 เธอถูกพบเสียชีวิตในห้องโรงแรมใกล้บาร์ที่เอลิซาเบธทำงาน เช่นเดียวกับเอลิซาเบธและคาเรนแองเจลาไปพบชายที่ถูกระบุว่าเป็นคนอเมริกัน อาจมีเชื้อสายฮิสแปนิก โทรศัพท์ของเธอหายไปจากที่เกิดเหตุ เมื่อสืบค้นพบว่ามันถูกนำข้ามแดนไปยังริเวอร์ไซด์แคลิฟอร์เนีย รายละเอียดนี้ทำให้ผู้สืบสวนตกตะลึง ผู้หญิงสามคนการฆาตกรรมโหดสามครั้ง เชื่อมโยงกันด้วยเวลาสถานที่และวิธีการ แต่ละคดีเกี่ยวข้องกับชายลึกลับน่าจะเป็นคนอเมริกัน แต่ละคนทำงานหรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงยามค่ำคืนในพื้นที่เดียวกัน และทั้งหมดถูกฆ่าภายในระยะเวลา 6 เดือน ชิ้นส่วนเริ่มประกอบเป็นภาพที่น่าสะพรึงกลัว ฆาตกรต่อเนื่องที่อาจกำลังล่าเหยื่อหญิงสาวที่เปราะบางในย่านโซนานอร์เตของติฮัวนา ในวันพุธที่ 16 พฤศจิกายน 2022 อัยการรัฐบาฮากาลิฟอร์เนียออกหน้ากล้อง ในการแถลงข่าวที่รอคอยมานาน ต่อหน้าห้องที่เต็มไปด้วยนักข่าวและผู้ชมทั่วประเทศ เขายืนยันสิ่งที่หลายคนกลัวฆาตกรต่อเนื่องกำลังปฏิบัติการในติฮัวนา ตามที่อัยการระบุผู้ต้องสงสัยเลือกเป้าหมายเป็นนักเต้นและพนักงานบริการ ผู้หญิงที่ทำงานในภาคส่วนที่เปราะบางที่สุดของเมือง รูปแบบของเขาน่าสะพรึงกลัวเขาจะข้ามแดนจากสหรัฐอเมริกาเข้ามาในเม็กซิโก ก่ออาชญากรรมและหายตัวกลับไป การเคลื่อนไหวข้ามแดนนี้ทำให้เจ้าหน้าที่เผชิญความยากลำบากในการติดตาม ในตอนนั้นไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติม เจ้าหน้าที่ไม่ต้องการให้การสืบสวนเสียหายหรือเตือนผู้ต้องสงสัย แต่เบื้องหลังการล่าตัวกำลังเร่งขึ้น เกือบ1 เดือนต่อมาในวันที่ 13 ธันวาคม อัยการจัดการแถลงข่าวครั้งที่สอง ครั้งนี้ข่าวนั้นน่าตกใจพวกเขาระบุตัวผู้ต้องสงสัยได้แล้ว เป็นพลเมืองสหรัฐชายที่มีโปรไฟล์ทางจิตวิทยาคล้ายกับเท็ด บันดี หนึ่งในฆาตกรต่อเนื่องที่น่าอับอายที่สุดในยุค 1970 แต่มีปัญหาชายคนนั้นออกจากเม็กซิโกไปแล้ว มีหมายจับในท้องถิ่นออกมาแต่ไม่เพียงพอ เจ้าหน้าที่ร้องขอหมายแดงจากอินเตอร์โพล เริ่มการประสานงานระหว่างประเทศ FBI และสถานกงสุลสหรัฐถูกดึงเข้ามาในการค้นหา และคำอธิบายลักษณะของผู้ต้องสงสัยถูกเผยแพร่สู่สาธารณะเพื่อช่วยในการจับกุม ผู้เชี่ยวชาญดำเนินการทดสอบนิติวิทยาศาสตร์ใหม่ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีผู้สมรู้ร่วมคิดถูกมองข้าม ความก้าวหน้าสำคัญมาจากการวิเคราะห์โปรไฟล์อย่างพิถีพิถัน ผู้สืบสวนรวบรวมวิธีการของเขา ชายคนนี้เลือกหญิงสาวตัวเล็กน่าดึงดูดและเปราะบางอย่างระมัดระวัง เขานำเสนอตัวเองว่าเป็นคนสุภาพมีความเคารพและใจกว้าง ลักษณะที่ออกแบบมาเพื่อลดการป้องกันของเหยื่อ เมื่อได้รับความไว้วางใจเขาจะล่อให้ไปยังสถานที่ที่เงียบสงบ จากนั้นความรุนแรงก็เริ่มขึ้น เหยื่อทั้งสามที่รู้จักเอลิซาเบธ มาร์ติเนส คาเรน กอนซาเลส และแองเจลา คาโรลินา ออคอสตา ถูกทำร้ายด้วยความโหดร้ายที่น่าตกใจ ทุกคนมีร่องรอยการถูกตีโดยเฉพาะที่ใบหน้าและหน้าอก การขาดอากาศหายใจเป็นลายเซ็นของเขา สองคนถูกพบในสภาพเปลือยกายอีกคนถึงแม้ยังมีเสื้อผ้า แต่มีบาดแผลมากกว่าชี้ให้เห็นว่าเธอพยายามต่อสู้ นี่ไม่ใช่อาชญากรรมแห่งความหลงใหลมันเป็นการล่าที่วางแผนไว้ และในขณะที่คดีทั้งสามได้รับความสนใจจากสาธารณชนพวกเขาไม่ใช่คดีเดียว ในช่วงที่เอลิซาเบธหายตัวไปข่าวลือเริ่มแพร่กระจาย กระซิบถึงผู้หญิงคนอื่น ๆ ที่หายไปในวัยอาชีพและชะตากรรมที่คล้ายกัน เรื่องราวที่หายไปอย่างเงียบ ๆ โดยไม่มีคำตอบ ตอนนี้เมื่อชิ้นส่วนเริ่มลงตัวเจ้าหน้าที่กำลังแข่งกับเวลา แม้ว่าชื่อของผู้ต้องสงสัยยังถูกปกปิดจากสาธารณชน สื่อท้องถิ่นเริ่มเรียกเขาว่าเท็ดบันดีแห่งติฮัวนา ชื่อจริงของเขาคือไบรอัน ริเวราเกิดวันที่ 23 เมษายน 1992 พลเมืองสหรัฐที่มีที่อยู่อย่างน้อย 3 แห่งในแคลิฟอร์เนียตอนใต้ เจ้าหน้าที่ค้นทุกที่เขาหายไป ญาติของไบรอันอ้างว่าเขาทำงานในอีคอมเมิร์ซ แต่ในขณะที่เขายังคงลอยนวลครอบครัวของเอลิซาเบธยังคงค้นหาความยุติธรรมด้วยตัวเอง วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2023 ครบรอบ1 ปีของการฆาตกรรมของเธอ พวกเขากลับไปยังจุดที่พบร่างของเธอวางพวงมาลัยรูปหัวใจ พี่ชายของเธอพูดกับสื่อด้วยหัวใจที่แตกสลายและความโกรธ1 ปีผ่านไปและไบรอันยังคงลอยนวล ทนายของครอบครัวถูกปฏิเสธการเข้าถึงแฟ้มคดี และสำนักงานอัยการไม่มีคำตอบให้ แม้แต่รถ SUV ของเอลิซาเบธซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของที่เกิดเหตุยังไม่ถูกคืนให้ แต่ท่ามกลางความหงุดหงิดมีแสงแห่งความหวังปรากฏขึ้น วันที่ 6 กรกฎาคม 2023 ซึ่งเป็นวันเกิดครบรอบ 31 ปีของไบรอัน เขาถูกจับกุมในแคลิฟอร์เนีย ตามรายงานการจับกุมเป็นไปอย่างสงบ และเกิดขึ้นที่บ้านที่เขาอาศัยอยู่กับพ่อแม่ เขาถูกจับขณะขับรถคันเดียวกันที่เห็นข้ามแดนก่อนการฆาตกรรม แต่มีข้อแม้เขาถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมเพียงคดีเดียวนั่นคือคดีของแองเจลา ออคอสตา การฆาตกรรมของคาเรนและเอลิซาเบธไม่รวมอยู่ในข้อหาของสหรัฐ แม้ว่าจะมีคำขอส่งตัวข้ามแดนจากเม็กซิโกสำหรับทั้ง3คดี อัยการบาฮาคาลิฟอร์เนียยืนยันการจับกุมของไบรอันในแถลงการสาธารณะ และเผยว่ามันเป็นปฏิบัติการร่วมระหว่างหน่วยงานท้องถิ่นและหน่วยงานรัฐบาลกลางของสหรัฐ เขาได้รับมอบหมายทนายสาธารณะที่ทันทีขอประกันตัว โดยแย้งว่าไบรอันเป็นผู้ดูแลเพียงคนเดียวของพ่อแม่ที่ป่วยหนักรวมถึงพ่อที่ตาบอด ผู้พิพากษาปฏิเสธโดยอ้างถึงความเสี่ยงสูงที่เขาจะหลบหนีและอันตรายต่อผู้หญิง ไบรอันถูกสั่งให้อยู่หลังลูกกรงที่เรือนจำลอสแอนเจลิสคาน ถึงกระนั้นครอบครัวของเขาปฏิเสธทุกอย่าง แม่ของเขายืนยันว่าเขาไม่สามารถก่อความรุนแรงเช่นนั้นได้ น้องสาวของเขาเขียนจดหมายปกป้องตัวตนของเขา แต่หลักฐานบอกเล่าเรื่องราวที่ต่างออกไป วันที่ 29 มิถุนายน 2023 ผู้พิพากษาของรัฐบาลกลางในลอสแอนเจลิสรับรองคำขอส่งตัวข้ามแดนของเม็กซิโก สมาชิกในครอบครัวของแองเจลา ออคอสตาเข้าร่วมการพิจารณาคดีพร้อมกับพี่ชายของเอลิซาเบธ มาร์ติเนส แต่มีบาดแผลมากกว่าชี้ให้เห็นว่าเธอพยายามต่อสู้ นี่ไม่ใช่อาชญากรรมแห่งความหลงใหลมันเป็นการล่าที่วางแผนไว้ และในขณะที่คดีทั้งสามได้รับความสนใจจากสาธารณชนพวกเขาไม่ใช่คดีเดียว ในช่วงที่เอลิซาเบธหายตัวไปข่าวลือเริ่มแพร่กระจาย กระซิบถึงผู้หญิงคนอื่นๆที่หายไปในวัยอาชีพและชะตากรรมที่คล้ายกัน เรื่องราวที่หายไปอย่างเงียบๆโดยไม่มีคำตอบ ตอนนี้เมื่อชิ้นส่วนเริ่มลงตัวเจ้าหน้าที่กำลังแข่งกับเวลา แม้ว่าชื่อของผู้ต้องสงสัยยังถูกปกปิดจากสาธารณชน สื่อท้องถิ่นเริ่มเรียกเขาว่าเท็ดบันดีแห่งติฮัวนา ชื่อจริงของเขาคือไบรอัน ริเวราเกิดวันที่ 23 เมษายน 1992 พลเมืองสหรัฐที่มีที่อยู่อย่างน้อย3แห่งในแคลิฟอร์เนียตอนใต้ เจ้าหน้าที่ค้นทุกที่เขาหายไป ญาติของไบรอันอ้างว่าเขาทำงานในอีคอมเมิร์ซ แต่ในขณะที่เขายังคงลอยนวลครอบครัวของเอลิซาเบธยังคงค้นหาความยุติธรรมด้วยตัวเอง วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2023 ครบรอบ1ปีของการฆาตกรรมของเธอ พวกเขากลับไปยังจุดที่พบร่างของเธอวางพวงมาลัยรูปหัวใจ พี่ชายของเธอพูดกับสื่อด้วยหัวใจที่แตกสลายและความโกรธ1 ปีผ่านไปและไบรอันยังคงลอยนวล ทนายของครอบครัวถูกปฏิเสธการเข้าถึงแฟ้มคดี และสำนักงานอัยการไม่มีคำตอบให้ แม้แต่รถ SUV ของเอลิซาเบธซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของที่เกิดเหตุยังไม่ถูกคืนให้ แต่ท่ามกลางความหงุดหงิดมีแสงแห่งความหวังปรากฏขึ้น วันที่ 6 กรกฎาคม 2023 ซึ่งเป็นวันเกิดครบรอบ 31 ปีของไบรอัน เขาถูกจับกุมในแคลิฟอร์เนีย ตามรายงานการจับกุมเป็นไปอย่างสงบ และเกิดขึ้นที่บ้านที่เขาอาศัยอยู่กับพ่อแม่ เขาถูกจับขณะขับรถคันเดียวกันที่เห็นข้ามแดนก่อนการฆาตกรรม แต่มีข้อแม้เขาถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมเพียงคดีเดียวนั่นคือคดีของแองเจลา ออคอสตา การฆาตกรรมของคาเรนและเอลิซาเบธไม่รวมอยู่ในข้อหาของสหรัฐ แม้ว่าจะมีคำขอส่งตัวข้ามแดนจากเม็กซิโกสำหรับทั้ง3คดี อัยการบาฮาคาลิฟอร์เนียยืนยันการจับกุมของไบรอันในแถลงการสาธารณะ และเผยว่ามันเป็นปฏิบัติการร่วมระหว่างหน่วยงานท้องถิ่นและหน่วยงานรัฐบาลกลางของสหรัฐ เขาได้รับมอบหมายทนายสาธารณะที่ทันทีขอประกันตัว โดยแย้งว่าไบรอันเป็นผู้ดูแลเพียงคนเดียวของพ่อแม่ที่ป่วยหนักรวมถึงพ่อที่ตาบอด ผู้พิพากษาปฏิเสธโดยอ้างถึงความเสี่ยงสูงที่เขาจะหลบหนีและอันตรายต่อผู้หญิง ไบรอันถูกสั่งให้อยู่หลังลูกกรงที่เรือนจำลอสแอนเจลิสคาน ถึงกระนั้นครอบครัวของเขาปฏิเสธทุกอย่าง แม่ของเขายืนยันว่าเขาไม่สามารถก่อความรุนแรงเช่นนั้นได้ น้องสาวของเขาเขียนจดหมายปกป้องตัวตนของเขา แต่หลักฐานบอกเล่าเรื่องราวที่ต่างออกไป วันที่ 29 มิถุนายน 2023 ผู้พิพากษาของรัฐบาลกลางในลอสแอนเจลิสรับรองคำขอส่งตัวข้ามแดนของเม็กซิโก สมาชิกในครอบครัวของแองเจลา ออคอสตาเข้าร่วมการพิจารณาคดีพร้อมกับพี่ชายของเอลิซาเบธ มาร์ติเนส ห้องพิจารณาคดีรู้สึกถึงน้ำหนักของความโศกเศร้าของสามครอบครัว ผู้พิพากษาย้ำว่าไบรอันจะไม่ได้รับอิสรภาพ จนถึงเดือนมิถุนายน 2025 กระบวนการส่งตัวข้ามแดนยังดำเนินอยู่ ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายบอกว่าอาจใช้เวลานานถึง 2 ปี หากถูกตัดสินว่ามีความผิดในคดีฆาตกรรมทั้งสามเขาอาจเผชิญโทษจำคุกสูงสุด 180 ปี แต่ตามกฎหมายเม็กซิโกเขาจะรับโทษได้สูงสุด 50 ปี ในขณะเดียวกันอัยการเม็กซิโกเผยว่าไบรอันอาจเชื่อมโยงกับเหยื่อรายที่ 4 และขณะนี้พวกเขากำลังทบทวนคดีฆาตกรรมหญิงที่ยังไม่คลี่คลายย้อนไปถึงปี 18529 ผู้สืบสวนกำลังวิเคราะห์ภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงแรมและโมเทล เพื่อหาสัญญาณว่าโจรผู้นี้อาจปฏิบัติการมานานกว่าที่ใครกลัว คดีของเอลิซาเบธ มาร์ติเนสไม่ใช่แค่โศกนาฏกรรมส่วนตัวอีกต่อไป มันเป็นสัญลักษณ์ของวิกฤตระดับชาติ การตายของเธอและของคาเรนและแองเจลาเน้นให้เห็นถึงการตีตราและการละเลยที่ผู้หญิงในอุตสาหกรรมเพศต้องเผชิญ เจ้าหน้าที่ล้มเหลวในการลงมือเมื่อเอลิซาเบธหายตัวไป เป็นครอบครัวของเธอไม่ใช่ระบบที่พบเธอ เป็นร่องรอยดิจิทัลของเธอไม่ใช่ระเบียบการอย่างเป็นทางการที่นำไปสู่ฆาตกร และแม้แต่ตอนนี้หลังจากการจับกุมความยุติธรรมยังไม่ได้รับการส่งมอบ ความเงียบรอบคดีเหล่านี้ดังสนั่นแต่จะปล่อยให้มันดำเนินต่อไปไม่ได้ เรื่องราวของเอลิซาเบธ มาร์ติเนสต้องถูกบอกเล่า ไม่ใช่เพื่อจมอยู่กับโศกนาฏกรรม แต่เพื่อทำลายวงจร เพื่อปฏิเสธความเงียบเพื่อเรียกร้องความยุติธรรม เพราะทุกชื่อที่ถูกรำลึกคือหนึ่งเสียงที่ต่อสู้กับการลอยนวลที่ยังคงหลอกหลอนเม็กซิโก และจนกว่าความยุติธรรมจะถูกส่งมอบไม่เพียงในห้องพิจารณาคดี แต่ในความรับผิดชอบที่แท้จริงเราจะยังคงเล่าเรื่องราวของพวกเขา ขอบคุณที่รับชม Latin Crimes ที่ซึ่งเราค้นพบเรื่องราวอาชญากรรมที่น่าตกใจ และยังไม่ถูกเล่าขานจากทั่วละตินอเมริกา อย่าลืมกดไลค์สมัครสมาชิกและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามการสืบสวนล่าสุดของเรา เราร่วมกันแสวงหาความจริงและความยุติธรรมในทุกเรื่องราว แล้วพบกันครั้งหน้า